สวัสดีครับ อยู่กับผมอาตุงมาคัสนะครับ และวันนี้เราจะมาทดลองเล่นตัวละคร K นะครับ ซึ่งห่างหายไปนานเลยนะครับ กับช่องของผมนะ ซึ่งตัวละคร K เนี่ยไม่รู้ว่าจะลง สี่หนึ่ง แรงแดงไหวไหมนะฮะ แดง ห้า ดาว คือผมล่วงจาก master มานั่นเองนะ โอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด่านทะเลทรายนะครับ เราจะไปลงที่ไหนดี โอเคครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับ กดฟรีนะ ไม่เสียตังค์ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปที่ด่านชายหาดนะคือผมคาดเดาน่าจะมีตัวลงใช่ ดูจาก minimap นะครับ มีตัวลงกับเราด้วยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราลงที่ชายหาดนะนั่งชิลอยู่ริม
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
หาดทราย ฉันยิ้มแล้วจากไป <laughs> เขียนร้องเพลงได้ไงวะ งง เอาล่ะลงมาเจอพาราเฟลนะครับ
ได้ปืนแล้ว
ขออนุญาตแดนไม่โดนนะครับ นี่ไงผู้โดนคนแรกแตกหนึ่งไป วิ่งเหรอ วิ่งเหรอ โดนไปดิ ดาวสองนะครับ ตาย ขอรีกระสุนแป๊บ โอเค ตายนะครับ โอเค น่าจะมีตัวข้างล่างบ้านเราด้วยนะครับ ตอนนี้โอ้โดนสกิดมาวะ ก็ปล่อยเข้าไปนะ มันวิ่งยังวะ โอเค วิ่งละ ยิงดิ อื้อหือ ไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไรครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาตัวอื่นเล่นแล้วกันนะครับ หาฟาร์มของก่อน โอเค ได้เกาะสาม ดีกระทะด้วย คิดคู่ ไม่เอา เอาคิดเดี่ยว <laughs> เอาคิดเดี่ยวก่อนนะครับ ตอนนี้ โอเค เอ้ย มีตัววิ่งเข้ามาว่ะ มีตัววิ่งเข้ามาว่ะ ยังไง ยังไง ปืนชาร์จดีๆไม่มีเลยเหรอวะ ย่า มาดิ น้อง มาดักอย่างนี้ ขออนุญาตวิ่งหนีก่อน แป๊บนึง อย่านะ อย่าสะกิดหลังแล้วนะ ขอละเอ้ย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  โอ้ย เกือบตายแน่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราเอา skill ตัวละคร K มานะครับ มันก็จะเพิ่มเลือดให้เราได้ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้คือผมเอาแบบ เขาเรียกว่าเลือดแบบคูณสองคูณสามเลยล่ะนะครับ เลือดเราจะเด้งไวผิดปกตินะครับ โอเค ก็เปลี่ยนให้มันเป็น เอช พี นะครับ แล้วมันก็จะเด้งเลือดของเราข้างล่างนั่นเองนะครับ แล้วส่วนถ้าเรากด อี พี เนี่ย มันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ คือตอนนี้เราเอาแบบอึดคูณสองมานะครับ ก็จะมีตัวละครจัสตินบีเบอร์มาแจมด้วยนะวันนี้ แล้วก็เกราะแอนดรูนะครับ แต่ผมขอเปิดเป็นไอ้นี่ก่อน เอช พี นะครับ เพื่อที่เวลา อี พี เราเต็มนะครับ เราก็จะได้อันนี้แหละนะครับ ก็จะได้แบบเขาเรียกว่าได้เลือดมานะครับ โอเค เมื่อกี้โดนระเบิดไป ปึ้ม อื้อหือ หนึ่งหกสี่นะครับ โอเค มันปั๊มยากันละ มีสองตัวนะบนบ้าน ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า ขอขึ้นไปชาร์จไปดูก่อน โอเค วิ่งมาแล้ว ดูก่อน ไหนวะ ข้างบนบ้าน เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันงัดกันเหรอวะ เอาคนละทีมเหรอเนี่ย โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอใจเย็นแป๊บ มันจะโดดลงตรงไหนมั้ยหรือไม่ลงขึ้นบ้านเลยดีกว่า มาครับ มาครับ เออเออนี่ไงเจอละโอ้โทรศัพท์กระตุกว่ะไม่เป็นไรครับโอ้โหกดยับกดยับกดอย่างนี้ตาย ดูดูนะครับเลือดผมเด้งเลือดผมเด้งรัวนะเลือดเด้งแล้วก็ยิงเขาได้ด้วยนะครับ ขออนุญาตตั้งปักไอวอลดีก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วเอ้ยลูดไป ลูดไปนี่ไงล่วงนะครับ เอ F A G F นะครับเรียบร้อยนะครับสายฟ้า แตกหนึ่งนะครับผมตอนนี้โอเคขออนุญาตยืดซองควงเขาเลยละกันนะครับ โอเคครับเราก็รีบๆด้วยนะครับเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าหวั่นเกรงนะเพราะว่าแบบเดี๋ยวมันจะมีตัวนั้นตัวนี้มาแจมเราตลอดเวลานะครับ ขออนุญาตขึ้นไปเก็บกล่องซ่อมเกราะก่อนละกันนะครับ ได้ไหมวะ เราจะไปเอากล่องซ่อมเกราะนะนี่นี่ไงเจอแล้วมียามีไอ้บอให้ด้วย โอเคลงไปเลยนะครับเฮ้ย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 โอ้โห แม่งยิงจากบนหอคอยลงมาเลยว่ะไอตัวเนี้ย เกินไปว่ะเฮ้ยคนดู เดี๋ยวรอดูนะไอตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาปืนอะไรมาเนี่ยเอาใบสั่นกับซองควงมาเหรอพาราเฟลผมหายว่ะ พาราเฟลผมหายเดี๋ยวผมขออนุญาตหนีเข้าไปเอาพาราเฟลก่อนไปบ้านเดิมไปบ้านเดิม อันนี้มันไม่ใช่บ้านเดิมนี่หว่า ลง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  อันนี้อีกหลังหนึ่งนะครับเราจะไปเอาพาราเฟลนะ โอเค อืม เราเอาผิดปืนได้ยังไงวะเนี่ยนี่ไงพาราเฟลเราอยู่นี่ ขออนุญาตทิ้งกระสุน เอส เอ็ม จี นะครับกระสุนแดงเราไม่ใช้นะ เราใช้ไข่กับ อ่าเขาเรียกว่าลูซี่อย่างเดียวนะครับนี่ไงสะกิดไปหนึ่งที จุกไหมล่ะน้องชายเมื่อกี้ทำแสบไว้ขอเปลี่ยนเป็นวูดเพคเกอร์แล้วกันนะครับโอเคเตรียมจิ้มเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ โอเคครับไปครับตอนนี้ อี พี เราก็ยังเด้งอยู่รัวๆนะครับคือป้องกัน damage เลยระดับหนึ่งนะครับได้ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ตึงมากนะ โอเคอยู่ข้างบนนะขอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะมาซื้อกล่องซ่อมเกราะ เจอตัวเฉยเลยว่ะ ชื่อนี้เอ้ยไม่ใช่ <coughs> ตัวนี้คุ้นๆเหมือนต้นเกมเรายิงเข้าไปแล้วนะฮะ โอเคเอ้ยเอาอุ้ยโทก้อนว่ะตัวนี้แม่งโทก้อนว่ะ ยิงสองควงไม่โดนเลยเว้ยดีนะไอ้บอยยังพอไวอยู่ ยิงไม่ค่อยโดนเลยว่ะสกิดไปปุ๊บได้บอลก่อน กระตุกนิดหน่อยนะครับมา บ้างบ้างหัวแตกโอ้โหหมดตี้นะครับห้าคิวแล้วตอนนี้ โอเค ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นโทก้อนเลยละกันนะ อือหือดีดีดีเอาโทก้อนมาเสริมให้เราชอบชอบชอบแบบนี้ดีเลยนะครับ ขออนุญาตไปซื้อของในตู้หน่อยละกัน ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง หลังจากช้อปปิ้งเสร็จแล้วเราจะไปที่ไหนต่อดีวะคนดู ขออนุญาตซื้อประตูวาร์ป แล้วก็กล่องซ่อมเกราะ แล้วก็ยาสูบ อืม เอาให้หมดอะ แค่นั้นแหละเอาหมดตู้ เพราะว่าเรามาคนเดียวไง เราไม่จำเป็นต้องเหลือเหรียญไว้ให้ใครแล้วนะครับ แต่ถ้าเรามาทีมเนี่ยเราก็ต้องเหลือ เหลือไว้สักหน่อยนึงอะ เอาไว้ให้เพื่อนนะครับ เวลาเพื่อนล้มเพื่อนดาวอะไรเงี้ย เราก็จะเอาได้เอามาชุบ เออ ประมาณนั้นแหละ แต่นี่เราลง สี่หนึ่งไง เราไม่จำเป็นต้องเก็บเหรียญไว้นะครับ เพราะว่ายังไงตายไปก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับ นั่นแหละ โอเค ก็หาฟาร์มของไปเรื่อยๆนะครับ การลง สี่หนึ่ง มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็ลงไป ก็เล่นไปนะครับ เอ้ย ทำไมเมืองนี้มันเงียบอย่างนี้มา มันไม่มีตัวแล้วเหรอ มีแค่นี้เองเหรอ คือถ้ามีเยอะผมก็กลัวว่าผมเนี่ยจะไม่ไหวนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยคนดูก็ยังได้ดูคลิปผมอยู่ว่าผมเล่นส่งติงขนาดไหนนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ คลังแสงนี่มีตัวเปิดไปแล้วนะ โอเค เก็บของก่อน อืม ดูสิ มีตัววิ่งไหม ไม่มีนะครับ โอเค กับระเบิด กับระเบิดนี่ผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ใช้ตอนที่ผมใช้ประตูวาร์ปแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนที่เราใช้ประตูวาร์ปเนี่ย เวลามีคนมามันก็จะได้เหยียบ เหยียบกับระเบิดของเรานะ เออ แต่ก็ไม่รู้ว่าผมเองหรือเปล่าที่จะไปเหยียบกับระเบิดนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยชอบเหยียบกับระเบิดของตัวเองนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แย่จริงๆ อันนี้เราก็เดินมาตั้งนานแล้วนะครับ ทำไมมันยังไม่เจอตัววะ แปลกๆเหมือนกันนะครับ เฮ้ย มีสกายเลอร์ตรงนี้เมื่อกี้ โอเค ผมว่าจะต้องเอาประตูวาร์ปไปไว้บ้านนู้นแล้วแหละ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เลยแหละประตูวาร์ปตอนนี้นะ ว่าจะไปไว้ตรงนู้นเลยนะครับ เล็งดีๆก่อนโอเคแล้วก็เก็บสกายเลอร์
วางประตูวาร์ปแล้ว
เก็บไว้ เก็บไว้นะครับ เผื่อได้ใช้นะ ขออนุญาตวาร์ปไปเลยนะครับ โอเค มีซองควงว่ะ เอ้ย บ้านหลังนี้ยังไม่มีตัวฟาร์มนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนกันบ้างนะ โอเค เยี่ยมเยี่ยม อืมอืม ไปครับ วางกับระเบิดไว้เลย ตรงนี้แหละ เหมาะสม ขออนุญาตฟาร์มก่อนละกัน เฮ้ย นี่มันจะไม่มีคนวิ่งผ่านแถวๆนี้เลยเหรอวะเนี่ย เรารอมานานแล้วนะพวกนาย พวกนายอยู่ไหนกันเนี่ย เสนอตัวมาได้แล้ว เราก็รอนานนานเหลือเกินนะตอนเนี้ย ไม่เป็นไร ถ้าพวกนายยังไม่มาก็ไม่เป็นไร เรารอได้ นายจะมากี่โมงล่ะ มันก็ยังไม่มานะ เฮ้ย แม่เอ้ย ก็ยังไม่มีตัวมา ไอ้กับระเบิดนี่คือผมเหยียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กลัวแล้ว วิ่งผ่านตึ๊บตุ้มเลยกับระเบิดชั้น ในที่สุดผมก็ลงมาจากบ้านหลังนั้นได้สักที แม่งไม่มีตัว เอ้ย นี่ไง เจอละ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป้ามันไม่ล็อกว่ะ เจยมีตัวพอดีเลย มียิงแก้เหงาในวะน้อง อ้าวจะพ้นจะโทก้อนเหรอวะน้อง นี่ไง เอาไป ปัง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 ตัวใหม่นี่ผมก็ชอบเลยตัวลงใหม่เนี่ย ไม่ต้องเล่น บอกแค่นี้แหละ <laughs> ไม่ต้องเล่น แล้วเมื่อกี้มีเพื่อนมาขับรถมาหรือเปล่าวะ ไปจอดบ้านไหนมาเนี่ย ไม่ไม่เห็นเลยปะ ไม่ไม่ไม่รู้ด้วยว่าเขาจอดที่ไหนนะรถ ยิงเปิดจุดก็ไม่เจอ ไม่อยู่ ไปอยู่ที่ไหนวะ ไปอยู่ไหนกันวะ หนุ่มๆเผด็จศึกนะครับ ตอนนี้เราติดท็อปสิบมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามันมีอยู่ที่ไหนกันบ้างนะฮะ ซึ่ง เอาจริงๆว่าโทรศัพท์ใหม่เนี่ยผมยังแบบ ยังเล่นไม่ค่อยเข้ามือเลยนะครับ พวกนายจะมากันกี่โมงวะ เราก็รออยู่ อยู่ไหนวะน่ะ เหมือนจะอยู่ตรงฝั่งนู้นตัวนึง ฝั่งนี้ตัวนึงนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้าง ไม่มีใครยิงเปิดจุด ไม่มีใครยิงแบบสกิดมันเลย ใส่เก็บเสียงหมดแมปเลยป่ะเนี่ยเฮ้ย แม่งมี วี เอส มาด้วย โอเค ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสี่ สี่คนแล้วนะครับ รวมผมก็จะเป็นห้า เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันอยู่ที่ไหนนะ เราโดดลงไปเล่นเลยดีหรือเปล่าวะ ผมว่าน่าจะดีนะ โอเค ลงมาละ เจอกันอยู่ไหนวะ นี่ไงผมเจอละ อยู่หลังรถ ปุ๊บวิ่งไปต่อ เอามันวาร์ปขึ้นบ้าน เปิดทันไหมน่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห อันนี้อีกตัวเหรอวะ คนละตัว คนละตี้วะ ไปมองก่อนแป๊บนึง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆจาว่ะ ถอยสกายเลอร์ ยังไง ลากไปโดนหัวเลย แปลกๆ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ไปบอกก่อนเว้ย ใจเย็นน้อง ใจเย็นน้อง ใจเย็น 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 หลบต้นไม้ก่อน ที่เล่นเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตอนนี้มันโล่งไป น้อง เสนอหน้ามาหน่อย อุ้ย ยิงโดนเกาะเรานะครับ เกาะสีฟ้าเราหายไปเลยตอนนี้ เฮ้ย โดดแบบย่องๆแบบจิงโจ้ เป็นไง โอเย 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 เฮ้ย ตัวนี้ไม่มีของให้ฟาร์มมันตายเหรอวะ เฮ้ย มาดิ มาดิ แม่งไม่ลงบ้านสักทีอ่ะ เฮ้ย สายเข้า โอ้โห เหี้ย เกือบตาย แม่ง หืม น้องเล่นอย่างนี้ นี่ไง นี่ไง เนี่ย มันยิงหัวไม่ติดเลยวะ ไม่เหมือนในคลิป โอ้โห โดนบล็อก ผมโดนใบว่ะ คนดู อุ้ย เนี่ย แม่งซ้ายมีขวามา เอายังไง ระเบิดอีก อื้อหือ ขอใต้บอลหนีก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เลือดผมไม่เด้งเลยนะ ตอนนี้เลือดผมแทบจะไม่เด้งเลยนะ เพราะว่าโดนใบ skill ไป เอาไป เอาไปน้อง อุ้ย มาดิ เรียบร้อยดาว มันตั้งให้ผมผมกดไม่ค่อยลงว่ะ ปรับภาพอันนี้แล้วมันกดไม่ค่อยลงว่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้ อุ้ย มาดิ ไอ้ยา เกือบตายนี่ มาดิน้อง เดี๋ยวเจอยาสองร้อยพี่ โอ้โห ไม่ยิงอัดมาแบบโคตรแดกอะไอ้ตัวนี้ นี่ไง นี่ไง ยังไง ยังไง เอาเปล่า เลือดเต็มแล้วนะ เลือดเราเต็มแล้วนะตอนเนี้ย เลือดเราเต็มแล้วนะ เลือดเราเต็มแล้ว เปิดพาราเฟลไป เอ้ย ไม่ใช่ ใช่บูทแพ็คเกอร์นี่หว่าเฮียพาราเฟลว่างั้นอะ มาดิ เอาระเบิดไปกินน้อง เอา เอา โอ้โห ปลาละปลาไอ้นี่ อื้อหือ ระเบิดขี้มูกติดไอ้บอตัวเอง ยังไง ยังไง ปั๊บ ปั๊บ ไม่โดนนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ไม่โดนนะครับ ไม่โดนอยู่ดีนะ ขออนุญาตจิ้มเลยละกันดีกว่า ไม่ไหวละ ตัวนี้มันจะนานเกินไปละ ไฟกันเองนานเกินละ ยังไง เรียบร้อยครับ ที่หนึ่งครับ โบย่าจะเป็นของใครไปไม่ได้นอกจากอาตุงมาคัสนะฮะ โอเค คลิปจบแล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ